สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเขย่าบ้านอาจารย์ปู่ มหาเก้าก็จะลงเล่นกับอาจารย์ปู่บ้างนะครับ นานมาแล้วนะครับที่จะได้ลงครั้งหนึ่ง มีแต่เพื่อนหรือว่า แฟนคลับ มาขอเล่นนะลงคลิปนะครับ คราวนี้มหาเก้าขอเป็นส่วนตัวบ้างครับ กระดานที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ปู่ใครๆก็รู้ว่าวิทยายุทธของท่านล้ำเลิศ เอาชนะยากนะฮะ เรียกว่าเป็นเกมแต่ละเกมที่ตั้งมาตรฐานไว้สูง เข้าไปไม่ระมัดระวังก็โดนกิน โดนเล่นงานนะครับ แต่ว่าอาจารย์ปู่ก็มี จุดอ่อนอยู่เหมือนกันนี่นะครับจุดอ่อนของเราเห็นนี่ลักษณะนี้ โดนผมเล่นงานนะครับ โดนมหาเก้าเล่นงานแบบนี้นะครับ ถ้าเข้ามาอีกก็โดนอีกนะครับ ก็กินสอง กินสองนะครับ ก็จะเตรียมเข้าฮอตนะครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นกระดานอย่างนี้นะมหาเก้าจะเข้าฮอตนะเข้าฮอตแล้วเนี่ยก็จะคุมพื้นที่คุมทั้งหมดนะครับ มานะครับทั้ง4ตัวนี้จะไม่ให้ผ่านเส้นนี้เส้นกลางนี้อย่างแน่นอนนะครับดูมาดูว่า ทำยังไงจึงจะไม่ให้ผ่านทำไงนะครับ ก็เดินอีก หมากเดียวนะครับ หมากฮอตหมากเดียว เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดี๋ยวทาง นะอาจารย์ปู่ก็จะจนแต้มเองนะครับ นี่ เดินเล่น นะฮะ หรือว่าเล่นตัวได้นะครับ อาจารย์ปู่ก็จะหาทางให้เราหลงกลกิน เราก็ไม่กินง่ายๆนะครับแต่กินตอนโน้นอ่ะตอนที่ อาจารย์ปู่จนแต้มแล้วล่ะเราจึงจะกินทยอยกินแล้วก็หมดไปเองนะครับ เนี่ย อาจารย์ปู่ก็ อยากมาเรื่อยๆครับ ยังไงอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งใจร้อนกิน เพราะว่าถ้ากินแล้วมีโอกาสเสมอได้ ยังไม่ไปกินนะครับเดิน เรียบ หรือว่าเดินอยู่ตามเส้นนี้แหละครับเส้น กลางยาวๆเนี่ย ไปไหนครับเดี๋ยวอาจารย์ปู่ก็เปิดให้กินนะเปิดแล้วครับเปิดแล้วก็เอาฮอตกินครับ ได้เปิดอีกครับ ไปไหนมาอีกครับ เล่นอยู่นี่แหละครับ มา ให้กินอีกเลยครับ ฮอตกิน หมดแล้วอาจารย์ปู่นะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ นะครับ ถือว่าได้ขย่มบ้านอาจารย์ปู่ นะครับหมากฮอตไอซึ่งเป็นบ้านอาจารย์ปู่นะครับเป็นฐานทัพที่อาจารย์ปู่ตั้งเกมไว้นะครับขึ้นนำ 1-0 ทันทีครับ มาชมกระดานที่2นะครับกระดานที่2มหาเก้ามาอยู่หมากคว่ำบ้างนะครับแต่หมากคว่ำนี่ก็ รู้สึกจะเป็นพิษเป็นภัยต่อมหาเก้าอยู่นะครับ เดินกับใครในหมากคว่ำนี่ เดินก่อนแล้วชอบเพียงพล้ำ หลายครั้งนะ เป็นยังไงคราวนี้นะครับ จัดการเลยนะครับกินสอง นะกินสองแล้วนะครับ ตัว พี่ผันตัวนี้นะครับตัวที่มหาเก้าจะ เพียงความตรงนี้แหละ เริ่มแล้วครับเริ่มนะ ไม่รู้จะเดินยังไงนะครับมีโอกาสจะให้เขากินฟรีตัวหนึ่งนะนั่นก็คือ การถูกกินฟรีก็คือความเสียหายสูงมากนะน่ากินฟรีแล้วนะครับ อาจารย์ปู่คงไม่ให้กินนะไม่ให้กินเราก็ถูกกินฟรีไปแล้วหนึ่งนะครับนี่คือความเสียเปรียบ เสียเปรียบมากเลยทีเดียวนะครับ กับอาจารย์ปู่ใครให้อาจารย์ปู่กินฟรีแล้วยากนักที่จะได้เอาคืนได้นะครับ อาจารย์ปู่ก็แลกแล้วเพื่อจะได้เข้าฮอตนะครับ เปิดทาง เราก็เข้าฮอตไม่ได้นะครับนั่นอาจารย์ปู่ให้กินนะ ให้กิน เหมือนจะดีนะครับแต่ว่ากินนี้ กินให้เรายากในเนี่ยในตาต่อกระดานต่อไปเนี่ยหรือว่าตาต่อไปนะครับ ทำไงจะเข้าฮอตได้ไหมเนี่ย เข้าได้อยู่นะครับแต่ว่าหมากเหลือน้อยกว่าแล้ว เรามีโอกาสที่จะถูกแลกแล้วกิน ไปอีกนะครับ ครับในกระดานนี้ มหาเก้า จนแล้วเหรอครับ ถือว่าจนแล้ว น่าเรียบร้อยนะครับมหาเก้าก็โดนแลกกินสองนะอาจารย์ปู่ตามตีเสมอกระทันขันทันควันเลยนะครับกระทันควัน <laughs> นะครับกระดานที่3ครับ โอ้โห นะเพียงความนิดเดียวนะโดนเล่นงานนะ ไล่ตีเสมออย่างทันควัน อาจารย์ปู่นะครับ มาสู่กระดาน ที่3กระดานที่3เป็นอย่างไรนะครับ กระดานที่3ในช่วงนี้ยัง อ้าวอาจารย์ปู่มาเช่นนี้แล้วนะโดนเดียวแล้วครับ เข้าสู่เส้นทางที่จะถูกบังคับให้กินนะครับอาจารย์ปู่นะครับเริ่มมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าอาจารย์ปู่มาเก้าน่านมาจริงนะครับอาจารย์ปู่มาเก้านะแบบนี้ก็โดน แลกสังเวยกินสอง เพื่อเข้าฮอต เหมือนกระดานที่หนึ่งนะครับเปรียบเลยนะครับ เริ่มแรกอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายเข้าสู่เกมเหมือนกระดานที่หนึ่งนะครับ ที่มหาเก้าอยู่ในเส้นกลางนี้ มหาเก้าก็จะเดินเฉพาะฮอตเท่านั้นนะฮะ เดินเฉพาะฮอตเท่านั้น ไม่กินง่ายๆ อาจารย์ปู่ก็ ดูชะตาแล้วก็คงจะ ถือว่าเพลี่ยงพล้ำมีโอกาสพ่ายแพ้แล้วในกระดานที่3นี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระดานสุดท้ายด้วยนะครับ นะครับไม่กินนะครับ ก็จะไปกินตอนที่ ไป รวมกันอยู่แล้วไม่มีที่ไปนะ <laughs> อย่าทำเล่นอย่าทำเล่นนะ อย่าทำเล่นเดิน บางทีก็ ต้อง ครับ <coughs> ตรงนี้นะครับตรงนี้ แต่ปู่ต้องออกตัวนั้นแล้วก็ กำลังจะไม่มีที่ไปนะครับ เพราะทุกตัวที่อยู่ตรงนี้ โดนฮอตเล่นงานหมดนะครับ นี่ ให้ตัวไหนกิน ให้ยังนะ ให้กินแล้วนะครับเริ่มให้กินแล้ว ต่อไปตัวที่สอง ก็จะเริ่มมีการให้กินแล้วนะครับ เนี่ยดูดิ สกัดกั้นชนิดที่ว่าอาจารย์ปู่ดิ้นไม่ได้เลยครับ นี่ครับ สัญญาณ แพ้แล้วอาจารย์ปู่ลักษณะนี้แพ้แล้วนะครับ เป็นมหาเก้าชนะ 2-1 ครับ สูสีครับ 2-1 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ